City car ยอดนิยมที่สุดแห่งปี
กับค่างวดเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาท
พบกับคู่สีซู
พบกับคู่ซี ซูโม
โม่
วันนี้มาแบบยิ่งใหญ่ครับ
โอ้ เพราะว่ามาพร้อมฝน
ใช่ฮะดูเหมือนเร่งรีบแต่ไม่ได้รีบนะฮะแต่เรารอ
<laughs> ตอนแรกบอกว่าจะเปิดตัวหน้าเต็นท์ยิ่งใหญ่มากเลยแต่ว่าฝนตก
ใช่เขาเรียกว่า บรรยากาศก็ได้เอารถมาให้กับลูกค้าเนี่ยกันฝนนะกันฝนกัน่แดด
ใช ใครที่แบบว่าไม่อยากเปียกน้ำเปียกฝน
ใช่
ไม่อยากจะแบบว่าต้องทนแดดทนฝนเนาะ ผ่อนเบาๆนะต้อง
ใช่
city car รุ่นนี้เลยกับ Toyota Yaris นั่นเองนะคะ
ได้ข่าวว่าค่างวดเริ่มแค่ 5,000 บาทนะฮะ
ใช่จริงๆอ่ะยาริสเราก็เข้ามาเรื่อยๆปล่อยเรื่อยๆเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือมี2คันที่เข้ามาใหม่เผอิญแบบว่าเป็น2หน้าพอดี2สี2รุ่น
ครับ สองสีสองรุ่นแล้วก็เรียกว่าคนละเจนกัน ก็เรียกว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าหนวด
ตัวนี้ก็คือเป็นตัว minor change แล้วนะก็
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
เอ้ยชมรถหรือชมพี่พร
ขอโทษ แน่นอนทั้งสองอย่าง
ต้อง มาคันการ์ดก่อนแล้วกัน
งั้นมาดูกันเนาะว่า2คันนี้มันต่างกันยังไงเนาะเริ่มจากคันนี้ก่อนคันนี้มันเป็นรุ่นอะไรนะพี่การ์ด
ได้ฮะ อันนี้เป็น 1.2J ปี 2016 ฮะ
ก็
ซึ่งเจนเนี้ยจะเริ่มตั้งแต่ปลายปี 13 แหละถึง 2017 ก็ไปเปลี่ยนปลายปีเป็น Minor Change แล้ว
เปลี่ยนเป็นมนูน ก็คือถ้าเป็นปี 2016 จะเป็นโฉมนี้อยู่ซึ่งเขาก็จะเรียกชื่อเล่นว่าหน้าหนวดเนาะ
โฉมนี้ หน้าหนวดมันก็จะมีหนวดเนี้ยแต่ว่ากระจังหน้าสีดำนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว J เลยนะฮะไฟหน้าก็มีให้ไฟตัดหมอกไม่มีอยู่แล้วตัว
โอเค
J นะฮะ
ตัว J ก็คือตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น
แต่เราได้ ใช่เริ่มต้นเลยตัวเริ่มต้นมันเป็น J Eco ก็จะเป็นกระจกมือหมุนอย่างนี้อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วล่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ได้สีดำมาเรียกว่าสภาพใหม่มากพี่พร
ถึงแม้ว่าจะเป็นปี 2016 แต่สภาพสวยจริงๆเลยคันนี้
ใช่ครับ ใช่ฮะแล้วที่สำคัญฮะเราลงล้อแม็กให้ด้วย
เปลี่ยนแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ลายอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไปโอ้โหสีดำจริงๆสีดำเนี่ยพี่พรบอกเลยว่าหายากมากสำหรับยาริส
<laughs> โอเคก็คือ่สำหรับคนชอบแบบว่าสีแบบทึมๆนิดนึงเนาะ
ใช นี่มาฝั่งท้ายก็โอ้โหไฟยาริสเนี่ยดวงใหญ่มากนะครับก็ตรงนี้จะเป็นคิ้วสีดำของตัวเจแหละแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังให้นะครับดูข้างในบ้างพี่พร
โอเค ก็คือเรียกว่าแบบว่ากว้างขวางสไตล์ยาริสขนคนได้ขนของดี
เรียกว่า ใช่ ใช่เป็นอีโก้คาร์ที่ body ใหญ่ที่สุดละสำหรับในช่วงยาวด้วย
เนอะคือจริงๆอ่ะเขาก็ทำมาเพราะว่ามันเป็นแฮชแบ็กเนอะมันก็เลยทำให้
ครับ
ใช้งานอเนกประสงค์ได้เนอะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ผ่อนเบาๆเนี่ย
ใช่ ใช่ฮะ
ก็ได้แบบว่าความอเนกประสงค์มาเรียบร้อยแล้วไปดูข้างในกันนิดนึงไหมคันนี้
ใช่ ไป
โอเคไป
เนี่ยพี่พรถึงบอกว่าได้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ยังได้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว
กระจกไฟฟ้าแล้ว
เบาะก็เป็นเบาะผ้านะฮะเดินได้แบบสีน้ำตาลหน่อยเนาะดูเรือนไมล์การ์ดชอบเรือนไมล์มากเลยมีคิ้วโครเมียมตัดด้วย
อ๋อโอเค ก็คือเรียกว่าล็อกสภาพข้างในก็ยังแบบว่าใหม่อยู่แล้วเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2016
ใช่แล้วยังได้แอร์แบ็กคู่หน้า
โอเคก็เรียกว่าใครอยากได้ผ่อนเบาๆคุ้มๆก็เริ่มที่คันนี้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากได้ตัวท็อปขึ้นมาปีใหม่ขึ้นมานี่มาดูคันพี่ดีกว่านะคะ
อย่าเรียกว่าตัวท็อปขึ้นมา
เรียกว่าท็อป
สุดละ
ก็คือคันนี้จะเป็นตัว Yaris 1.2G ปี 2017 แล้วก็คือเรียกว่าได้หน้า minor change แล้ว
ใช่หน้ายิ้มน่ารักหน่อย
หน้ายิ้มน่ารัก
ใช่
โอเคก็คือตัวนี้เนี่ยไฟหน้าก็ได้เป็น multi reflector มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คือกระจังหน้าก็คือเขาก็จะแต่งดำมา
ดำเงา
ใช่มี
ไฟตัดหมอก
ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้ได้ daylight แล้วนะเป็นแบบ LED
Daylight LED เรียบร้อย
ข้างหน้านี่ครบเลย
ก็คือเรียกว่าสวยแต่งมาครบนะคะแล้วก็อันนี้จะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะ
ล้อเดิมเลย
มีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมาเรียบร้อยนะคะ
จะบอกว่าพอเป็น minor change เนี่ยพี่พรหน้าหลังก็ดูมนและลงตัวมากขึ้น
ก็คือแบบว่าเขาปรับรูปลักษณ์มาให้ดูแบบว่ากลมมนกลมกล่อมมากขึ้น
ก็สปอร์ตมากขึ้นก็ดีไซน์ใหม่หมดเลย
มาดูข้างหลังกันดีกว่าก็คือคันนี้ก็คือได้มีสปอยเลอร์แล้วก็มีครีบฉลามมาเรียบร้อยแล้วว่ายน้ำได้
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ แล้วกูใช่ทำไมวะเนี่ย
ข้างหลังก็แบบว่าก็ตามก็คล้ายๆคันเมื่อกี้เนาะก็คือแบบว่ามี
ข้างหลังก็กว้างอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็คือเบาะเนี่ยสามารถพับ 60-40 ได้
ใส่ของยาวๆได้เหมือนเดิมเลย
โอเค
แต่เบาะข้างนอกเนี่ยธรรมดาไป
มาดูข้างใน
เดี๋ยวไปดูข้างใน
ว่ามันต่างจากคันเมื่อกี้ยังไงเนาะ
ไป
มาค่ะก็คืออันดับแรกเนี่ยคือคันนี้เป็นตัวท็อปก็คือได้ตัว keyless มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือไม่ต้องแบบว่าไขกุญแจและสามารถที่จะเปิดได้เนาะมาดูข้างในได้ push start มาเรียบร้อย
ไม่ต้องใช้กุญแจแล้ว
ใช่แล้วเติมพวงมาลัยเนี่ยก็คือจะได้ multifunction มาเรียบร้อยแล้วนะคือสามารถที่จะ control ในส่วนของรับสายสามารถที่จะ control ตัวแบบว่าวิทยุอะไรได้จากพวงมาลัยเรียบร้อยเลยเนาะตัววิทยุเขาอ่ะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ MP3 เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วล่ะนะคะอันนี้เกียร์ก็คือเขาเป็นระบบขั้นบันไดเนาะ โอเค
กันอันตราย safety
แล้วก็คือเบาะคันนี้ก็คือจะได้เป็นแบบว่าโทนดำแล้วก็เป็นคลิป ได้
น้ำเงิน
ได้น้ำเงินเพื่อให้ดูสปอร์ตมากขึ้นเราไปสรุปค่าตัวของน้องคันนี้กันดีกว่าเราก็เห็นกันแล้วเนาะว่าความต่างของสองคันนี้เนี่ยมีเป็นยังไงบ้างนะคะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะใครอยากได้คันนี้เป็นตัว 1.2G ปี 2017 นะคะก็คือราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาท ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ
แล้วถ้าใครอยากผ่อนเบากว่านั้นนี่ฮะตัวคันนี้ฮะเป็น 1.2J ปี 2016 ค่างวดเริ่มต้นแค่ 5,000 เท่านั้นพี่บอล
เบาๆจริงๆนะคะ สามารถที่จะออกได้ถ้าเครดิตดีก็คือฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ
ใช่
ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าจัดค่าโอนเนี่ยเราไม่เก็บเลยนะคะ เรียกว่าได้รถไปขับ ตากจะได้ไม่ต้องตากแดดตากลมตากฝนนะคะ
ใช่ชิงหน้าฝนอย่างเงี้ยก็มาซื้อเราเหอะฮะค่างวดเบาๆไม่ต้องไปนั่งรถเมล์ละ
อ่า อ่า อ่า
ใครสนใจ2คันนี้นะฮะเราตั้งอยู่ที่อ่อนนุช80
อ่า
ติดกับโลตัสมาร์เก็ตเลยฮะหรือถ้าใครไม่สะดวกออนไลน์ยังไงพี่พร
สามารถที่จะแบบว่าทักเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็น Line นะคะ Line แอดนะคะ
ครับ
@sumocar นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้ 066 163
163 5511 การรับสายเอง
อ่า อ่าใคร
แล้วบอกว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัด
อ่า
ไม่ได้ดูรถอยากได้คลิปวิดีโอสดๆนะฮะเราวิดีโอคอลกันได้เลยนะครับอยู่ทั่วประเทศเราส่งฟรีทั่วไทยอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ นะคะ เรามีไฟแนนซ์เนาะส่งไปบริการจัดถึงที่บ้านเลย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าผ่านปุ๊บส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ใช่ ยิ่งช่วงนี้ลูกค้าไม่มาเต็นท์เลยอ่ะเราส่ง <laughs> ส่งส่งส่งอย่างเดียวเลย
ส่งตลอดเลยนะคะ
เนาะโอเค
เรียกว่าลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามาเยอะมากจริงๆช่วงนี้นะคะ
ครับไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยละกันหรือใครอยากดูรถไลน์คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าใครอยากได้ยาริสที่เป็นแบบว่ารุ่นอื่น หรือว่าใครยังไม่มีรุ่นในใจ มีงบประมาณผ่อนเท่าไหร่
ใช่
ลักษณะการใช้งานเป็นยังไงนะคะยังไงทักกันมานะคะปรึกษาเราได้อยากได้แบบไหนนะคะ
ปรึกษาเราได้ ใช่มีอีกเยอะเลยเนาะ วันนี้กายกับพี่พรลาไปก่อนครับกับคู่ซีซูโม
ซูโม่่